กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับผม อ่ะก็มาดูมุม อ่ารถแมคโครกันบ้างนะครับ ขุดดินตักใส่รถนะ หน้าดินสวยๆครับผม วันนี้ก็มีรถหกล้อวิ่งด้วยสามคันนะครับ ไม่รู้แซกผมเซอร์ไปไหนไม่สบายหรือเปล่า ไป นี่อยู่กับช่างเขียวครับ ปึ๊บ นี่ก็ลอกนาครับผม เอามาดูมุมมองบนรถแมคโครกันบ้าง เอามาจะมานับดูกี่ตักครับเต็มรถนะ หนึ่งตักผ่านไป สองตักแล้ว กี่ตักเต็มรถเนี่ย กี่ตัก <laughs> สาม สามตักแล้วครับผม โอ้หน้าดินสวยๆ เมื่อเช้านี้ได้กบตัวหนึ่งเนาะไอแซมไปห้อยถุงไว้ตรงไหนไม่รู้ สี่ ฮะ เออ
ไป ไปกับรถดับ
สงสัย ห้าตักแล้วครับผม ฮะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ หกครับผม หกตักผ่านไป เจ็ดตักผ่านไปครับผม มันนับตักเลยนะ แปดครับผม ประมาณสิบนะ แปดตักครึ่ง ประมาณแปดตักเก้าตักเนี่ยครับเต็ม ไป บักคุลุน รถแรง วันนี้ก็เป็นหน้าดินครับหน้าดินลอกนานะ จ้วงอย่างเดียวครับผม ว้า นี่เราก็อยู่บนน้องน้ำเขียวนะครับ หรือว่าเขียวมรกต ที่เขาเรียกกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้เป็นหน้าดินดินทรายครับผม สวยๆกันเลย อันนี้ก็เป็นต่างระดับนะผม น้ำวิ่งล่างต่ำกว่าข้างบนสูงกว่าประมาณเป็นเมตร ก็เลยลอกให้เสมอกันครับ เดี๋ยวเราไปกระดำกรีนนี่แหละครับ วันนี้ก็มาวิ่งด้วยสามคันนะ แซกผมเซอร์ไม่สบายครับ ว้า ฝุ่นตลบอบอวนนะ หน้าดินหน้าดินครับสวยๆ บายเต็มแล้วเดี๋ยวไปก็เสียเกาะ รอด้วยรอด้วยโว้ น่าเกลียด เสียเกาะ ห่วย ว้าน่าเกลียดโพด เอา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  แล้วแต่วะอยากให้ฝุ่นเข้ารถ เออ สติ๊กเกอร์ตัวโกง
เอออยากได้ไหม
หมดแล้วมีอยู่แผ่นเดียว
มีปะ
ก็
มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวผมแกะเอากับตูรถก็ได้
บอ มันเหลือแผ่นเดียวเด้นั่น
หมอติ๊กเกอร์เจ้าที่ยังอยู่น้ำรถก็สั่งคอยเอาเบิดเลย
บอมันลอกออกมามันแกะแปะไม่ได้แล้ว
บอกยังไง
นั่นผมเสียดายของรถเก๋งตั้งนาน
เออ
มันลอกออกมามันมาแปะไม่ได้มันยืดยืดหมด
เสียดาย ไม่ไม่ถ้าเราถ้าเราลอกมันเอาคืนได้ไหมลอกไม่ได้หรอกเนาะแปะคืนไม่ได้หรอกเนาะ
ลอกไม่ได้ลอก ถ้าลอกออกมาแปะไม่ได้แล้วมันมันยืด
จะเอาเมียไหมนี่
ฮะ
จะเอาเมียอีกไหม
เอาเนอะเฮ้ย
เมียคนที่สองไหม
ฮะ
เมียคนที่สองคนที่สามจะเอาอีกไหม
บอรักครอบครัว
อืมใช่ไหม
เจ้าก็ถามบาปคอย
ใช่ไหมเมื่อคืนทำไมว่าพาผมไปคาราโอเกะ
เย่ไปไหนตัว
เอ๊ะ
เฮ้ยอยู่กับเมียทั้งคืนเนาะ
อืม เมาก้อนเจ้ากลับบ้านไหม
ห่วยเมื่อวานนี้เขาไม่ได้ออกมาเนี่ย เต่าควายมาได้เด้อ
แม่นโบ
อืม
เจ้าคือว่าผู้สาวอยู่นี่งามร้านก๋วยเตี๋ยวว่างันไหม
นั่นเจ้าใส่อีก
โอ้ยเฮากินก๋วยเตี๋ยวว่างันไหม
มีแต่พุทธเจ้าเด้เจ้าเนาะ
อืม
โอ้เสียก็ทำบาปข่อย
บวกบ่นี่บวกเลยว่าบักหางยาวๆนี่
โอ้ยาอยาอยารถเขาใหญ่กว่าเรา
บวกเลย
รถน้ำมันด้วยนั่นวิ่งหนีบ่ทันเด้
ไม่ต้องเล่นดอกเฮาอยู่นี่น้ำกัน้
โอ บุ๊บเลยนั่น
ขึ้นบนเรือสากหรอกเนาะ
อืม สิเหลือแล้วไป ว่างว่าง
ไปไหนรถอยู่นี่
ห่วย โอ้ยนี่ครับ คนขับ รถหกล้อดำกรีน
นี่แหละขี้ไล่ขี้ไล่คุยน้อยๆนี่แหละ
เสียเกาะครับ ว้าย
เงา
<laughs>
ไป
ขวาว่างซ้ายว่าง อ่า
ข้างหน้าเพิ่งเอาอีก
อืมข้างหน้าเบิ่งเอาเอง
ปากสุ่ม
อืม บ้านนี่อยู่ปลูกอย่างนี้ดีดีเงียบดีนะ อยากสั่งสรรค์อะไรไม่ต้องกลัวเพื่อนบ้านได้ยิน
เอาเมียมาจากคนกันเลยตัวครับ
อืม
เอ้ย ออกปากแล้วครับจานนี้ออกปากแล้ว
อืม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
คลิปต่อไปเดี๋ยวเรา